แข็งแต่ลูก
ฮะ
ว่านแม่ละสี่คลิปร่วมกันบ่ได้เพราะ อันวิวบ่ได้เพราะ20,000
เมื่อวานนี้ก็ยอดวิวบ่ขึ้นเด้อกัน
แม่ไทยวัดมือได้อะ
หมานบ่บัดนี้
บ่
มื้อได้20 บาท
หมานปานใดมื้อนี้บ่หมานปานใด
วันนี้ได้20 บาทค่ะ
มื้อนี้บ่หมานปานใดเลย บ่ได้ไปเหี่ยวก็ซุยปวดเหี่ยวแฮง
ไปไม่เอา แตกโคบโคบลงมาจากห้านละ Good morning. มีพวงมาลัยหอยแท้ อีหยังอั่น
ผักหอมนี่เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเลย
มื้อนี้ได้หอมพี่น้องได้หอมมัดหนึ่งได้เงิน20 บาท หมานอะไรล่ะ20หมานไหมล่ะ ฮะ ฮะ เป็นเอาดีๆเป็นไร โอ้
แม่มัน
แล้วพี่เปาแล้วบอกประเด็นว่าเต้ยลาปลุกด้วยแล้วก็ไม่ใช่
คุยฟอดเนี่ยเขาที
มันหนาว
จะปลูกให้แต่ว่าถ้าแกบอกว่าเก็บของให้เนี่ยก็แน่
ถ้ามาเรียน
ไม่ได้หอมพอ
ถ้ามาเรียนอยู่นี่ถ้ามาได้หอมคือบ่ได้มอง
นี่ได้กระเทียมกระเทียมกระเทียมมันแพงก็หอม ป้า นี่เอาเบียร์หมูภูเขาเบียร์เนาะ นี่หอมเพิ่นสวยแท้อะน้องเพิ่นเนาะ มาหอดละมาหอด
ของแหลมมึงเก็บของแล้วไปมึงมานี่
แล้วพี่
เมื่อวานเนี่ยมึงก็เก็บเอาของเอาของ
ไปทวงเงินก่อนนะ
เอาอีแหล่ทั้งใส่เสื้อทั้งถอดมงกุฎนี่จั่งใดวะ
ต้องเร่งสปีดค่ะพี่
โอ้
ว่าเขาจะเสร็จก่อนเรา
ตัว จะไปถอดสุดแล้วก็แล้วเด้เนี่ย พี่มอน มาเต้าหอมแดงแล้วมื้อนี้
มาโอ้โห
อีหลีได้หอมแดงมัดหนึ่ง ส่งครัวแล้ว หนีนะ ตอนนี้กูก็หกอยู่พะแห้งแล้ว
โอ้ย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 
ตอนนี้กูก็หกพะแห้งแล้วอย่ามาให้กูหกหลายแล้วเออ
ขอให้พ่อหลอดพ่อหลอดแม่
รถฉันจอดอยู่พุ่นเด้อ เออฉันอันนั้นเท้าหนึ่ง จอดอยู่รถบัส จอดอยู่บ่อาคารเรียนพุ่นล่ะโอ้ยอาคารเรียนบ่อาคารนอน
ไปยางรอบรถแล้ว
อาพระท่านแตกยัง
นี่แม่มันจะคุยมีข่าวเลยแม่มาหาได้นี่ แม่หากรุงเทพ
อีแสงมากลับน้ำแม่มึงบ่
ฮะ
มากลับน้ำแม่มึงตี
กราฟกันจะกวดก่อนเราก็แป๊บหนึ่ง
ไม่รอค่ะ กูไปเลยค่ะ
วันที่11มีนาเป็นวันที่ ครบรอบ1 ปีวันที่11มีนาน้องมานะจับไหม วงสาวน้อยเพชร
โหตีได้ว่าดู
เวทีท่านต้องเขียน
เอาขึ้นกาฬสินธุ์ ขึ้นบ้านใดนางโอ้ ลาขึ้นบ้านไหนเออนางอะไรล่ะสุดวันนี้
เอา
รุดปากเป็นลา
บาสมาซื้อหอมซื้อกระเทียมมาซื้อไก่ไปนี่ติคือใด
รุดปากเป็นนางค่ะเด็กเนาะ
บ่เคยก็ได้มัดหนึ่งคือกัน
ว่าศรีสะเกษก็ได้กระเทียมกับหอมมาละคุณอั่งเปา ประมาทางนี้เขา
นี่ล่ะพี่น้อง
กระเทียมกับหอมหลาย
แม่หนูอยากได้ผู้ชาย
ไอ้แค่
แล้วก็ได้หอมบ้างหันเมื่อคืน
นี่ล่ะ ผู้ปิดทองหลังพระ
ได้หอมบ่
เราไม่มีท้องหรอตอนนี้
ว่าบ่มีหรอบ่
อันนี้ได้กระเทียมกับหอมยังได้หอม
ฮะ บอกว่า
ก็วันที่ 11 นี่ไง
อ๋อ วันที่ 11 จะเป็นวันที่ครบรอบ 1 ปี
เอาฮอดปีแล้วติสู มาโดนมาเร็วแท้
มื้อแรกก็ใส่ชุดพี่อั่งเปาเลย จัดหาไปนอน คนลองงองอยู่ในเต็นท์เนาะ
แป๊บเดียวคือเร็ว
คือผมอยู่บ่ได้ล่ะ
มาแรกกันใส่เสื้อลายวะ
มามื้อแรกใส่เสื้อแดง
ใส่เสื้อแดงอันนั้น ดังมาไทย ผู้ไทย
ผู้ไทย สกลนคร
ก็ต่อยออยู่ในเต็นท์
เหลืออีก 10 วันใช่ไหม ครบรอบปีหนึ่ง
มาตรฐาน
วันที่ 11
11 ครับ
เขาเป็นคนอยู่ใน
วันที่ 11 เข้ามาวันที่ 11 มีนา
มาประกันพอปี แต่ว่ามาตรฐาน
ข้อยจำบ่ได้เด้ จักผู้ใดมามื้อใด
ครบรอบปี
แต่ว่าแบมก็มาบอกว่ามื้อนี้ล่ะ ที่หนูมาสมัครกับพ่อโจอยู่หลังฮ้านคือมื้อนี้
ครบรอบ 1 ปีนั่นบ่
แม่น แบมมาสมัครกับพ่อโจอยู่หลังฮ้านมื้อนี้ แต่ว่าสิไปออดิชั่นอีกมื้อหนึ่ง
จำรูปมาอะไรอยู่ว่ามาเดือนมีนาจะวันที่เท่าไหร่นะ ลืม แต่ว่า
ลืมบ่ได้
มีนามาออดิชั่น
จำบ่ได้เลยว่าผู้ใดมาผู้ใด
วันที่ 8
จำบ่ได้เลยจักคน
11 จับไมค์มา 11 จับไมค์เลย
จับไมค์ จับไมค์ครั้งแรก
เดือนนี้แหละค่ะ
ที่จริงวันที่ 8 นะว่าจะได้จับไมค์แล้ว แต่ว่ากรรมการเปิดงาน
เพิ่นก็เลยให้จับไมค์วันที่ 11 แต่ว่าจำได้อยู่ว่ามาเดือนมีนา
มื้อใดบุ มาอันที่ว่ามานั่งอยู่ตอยออยู่หลังฮ้าน แล้วพ่อใหญ่โจไปสัมภาษณ์มื้อใดบุ จำบ่ได้ว่าอยู่งานใดนี่ล่ะ
ผู้ใด
เธอนั่น
วันที่ 8
เออ ใส่เสื้อสีขาวนั่นล่ะมั้ง
มือเพิ่นไปหับมา
ผมเป็นพี่ชายผู้ใดย่างกายไปอยู่
เออ ก็นั่งอยู่เต็นท์ทอดตอยอเฮ็ดเอาเงาะอยู่ ใคร ปลามดเหรอ
มาเดี๋ยวคนแม่แม่ยกคนคนก็อย่างนี้ ยอมอีหลีเด้
เก็บ
คนที่ลูกเร็วมาก
เก็บของก่อน ฮะ ครบรอบ จักหน่อยสิครบรอบปีหนึ่งเขามาอยู่นี่ มานะ เจ้าได้ครบรอบจักปีแล้ว <laughs> เอาลงไป พอแล้วปะ 8 ปี ไป ไปพี่น้องเขาไปเก็บของก่อนนี่ ฮะ เออ ออกยังกับว่าถืกดอก ไม่ได้ซื้อ โอเคครับ เก็บของเขา แม่นเขารื้อเต็นท์เขาแล้วบ่